สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ครบกำหนด สาม สัปดาห์แล้วนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้อัลตราซาวด์ไปในครั้งแรกนะคะ วันนี้เนี่ยคุณหมอก็นัดอีกรอบนึงนะคะ เราจะไปดูพัฒนาการของตัวอ่อน แล้วก็ไปรอลุ้นกันค่ะว่าจะเจอปาฏิหาริย์ หรือเปล่านะคะ ผลจะเป็นยังไงไปติดตามชมเลยค่ะ
ขา ใช่ขาแขนเลยเหรอคุณหมอ อวัยวะมาเออ
ได้ผลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สรุปว่าได้หนึ่งตัวอ่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็กลายเป็นเบบีแล้วนะคะ มีเริ่มมีแขนขานะคะ แล้วก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวอยู่ในท้องแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยอาจจะยังไม่รู้สึก และคุณหมอก็ให้ผลอัลตราซาวด์มาแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ตัวอ่อนเนี่ยก็จิ๋วมากๆนะ สองจุดหกสาม เซนนะคะ อายุครรภ์อยู่ที่ เก้า วีค สาม เดย์ค่ะ ก็วันนี้หัวใจเต้นดีมากนะคะ คือทุกอย่างปกติมากนะคะ ไม่มีอาการแพ้ใดๆเลย อาจจะมีการแบบง่วงนอนนิดหน่อยนะคะ คุณหมอก็เลยเพิ่มยามาให้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูยากันนะว่า คุณหมอเนี่ยให้ยาอะไรแล้วก็ให้หยุดยาอะไรไปบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ เป็นยาตัวนี้นะคะ ที่ต้องกิน ตอนที่หลังจากที่ทำ Icsi เสร็จนะคะตอนนี้คุณหมอก็ให้หยุดไปแล้วเนี่ย จริงๆหยุดมาประมาณเกือบเอ่อสามอาทิตย์แล้วนะคะ นี่หยุดไปแล้วนะ คือหยุดตั้งแต่วันที่ไปตรวจ เอช ซี จี ครั้งแรกเลยอะค่ะ คุณหมอก็สั่งให้หยุดเลยนะคะ ส่วนยาที่ยังต้องทานต่อเนื่องไปนะคะ ก็คือ พวกนี้นะคะ ยังต้องทานต่อ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยคุณหมอได้ปรับโดสลงนะคะ ให้เหลือแค่เช้ากลางวัน แล้วก็เอ่อก่อนนอนเนาะ อันนี้ก็เป็นวิตามินนะคะที่คุณหมอให้มานะคะ วิตามิน บี หนึ่ง หก แล้วก็ สิบสอง นะคะ อันนี้ก็จะทานครั้งละ หนึ่ง เม็ดนะ เช้ากลางวันเย็น แล้วก็คุณหมอรอบนี้เนี่ยก็ยังคงให้มามียาเหน็บเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เหน็บเช้าเย็นเหมือนเดิมเนาะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นยาฮอร์โมนที่แบบไม่ควรที่จะขาดเลยนะ คุณหมอบอกว่าแบบ ไม่ควรไม่ควรขาดยาเลยพวกนี้นะคะ เพราะยังส่งผลกับตัวอ่อนอยู่ แต่ที่ได้เพิ่มมาใน วันนี้นะคะก็คือนี่เลยไบโอมินเนาะ เอ แซด สักอย่างเนี่ย ให้ทานหนึ่งครั้งนะคะ หลังอาหารเนาะ แบบนี้นะคะ ยาหอมมากเลยเนาะ เป็นพวกวิตามินบำรุงนะคะ ให้มาเพิ่ม ส่วนที่ทานอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีเป็นวิตามินซีนะคะ ทานทุกวันเนาะ หลังอาหารเช้า แล้วก็เป็นโฟลิกค่ะ ก็ทานอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นยาของคุณแม่ที่ ควรจะต้องบำรุงในครรภ์ที่มีอายุช่วงไตรมาสแรกนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยยาพวกนี้เนี่ยแนะนำนะคะ จะทานอะไรเนี่ยให้ปรึกษาคุณหมอก่อนเนาะ เพราะว่าบางตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะคะ ก็อยากให้ปรึกษาคุณหมอให้มั่นใจก่อนเนาะว่าอะไรที่เราทานได้หรือไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะได้ไม่มีผลข้างเคียงกับตัวคุณแม่เอง แล้วก็ทารกในครรภ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกสามสัปดาห์นะคะ เราก็จะไปพบคุณหมออีกรอบค่ะ คราวนี้จะเป็นการตรวจนิฟตี้นะคะ เพื่อตรวจดูว่าเขาเนี่ยมีภาวะความเป็นดาวน์ซินโดรมหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะได้ทราบเพศในวันนั้นด้วยนะ ตื่นเต้นมากๆเลย จะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวอาทิตย์อีกสามอาทิตย์ค่ะ มารอพบกันนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย